โอ้มือกวางเขาขึ้นไรเหรอ
ใครจะลด
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เอาไปทั้งผู้บอกครับเฮ้ยไปครับปูกันดิ
ครับผมนายประกรณ์กันดมลีนะครับนายอำเภอหนองสูงพร้อมด้วยท่าน นายก องค์การบริหารนายกเทศมนตรีนะครับตำบลบ้านเป้าท่านหัวหน้าส่วนราชการท่าน สารวัตร สถานีตำรวจภูธรหนองสูงใต้นะครับร่วมกับพระอาจารย์
สวัสดิ์โกวิโท
พระอาจารย์วัดถ้ำส้มนะครับ แล้วก็เครือข่ายนักเรียนพี่น้องประชาชน ในเขตตำบลบ้านเป้าวันนี้ก็ได้ร่วมกันปลูกป่า นะครับเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนนะครับแล้วก็เป็นการรักษาทรัพยากรป่าไม้ ในเขตพื้นที่ของอำเภอหนองสูงของเรานะครับซึ่ง ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า นะครับการปลูกป่าในวันนี้เนี่ยก็หวังว่า คงจะได้จ้างสร้างจิตสำนึกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนรุ่นใหม่ๆให้ให้มี จิตใจนึกรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ของเรานะครับ
ในป่าดิบแล้งนะครับจะหาดูได้เฉพาะ ป่าดิบแล้งเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับ เขาจะมานอนพักผ่อนครับเขาอิ่มครับผม
ไม่มีแล้วมั้ง ต่อยตาเลย
หายอยู่ไม่กล้าเข้าใกล้มันกำลังกระพือปีกจะเล่น
ยิงคนอ่ะ บอกเคยมีคนมาเห็นทำทำลายมันมันจะเป็น
ไทยตรงนี้
ตื่น ร่วมเพราะว่าผมต้องใช้เวลาเดินทาง
เขามากเลยแล้วเราบอก
ผมต้องเอา
พยุงชื่อมันบอกแล้ว
หาไหมมันจ้ะ
เหยียบแน่น
ยกเลิกพยายามให้นายกเป็นจุดเด่น
พอดีพอดี
นี่ครับ
อันใดครับ
ปลูกยิงยงมีที่บ่
ครับ
ปลูกโลดปลูกโลด
ผมยังเด็กผมได้อีก
ถ้าแต่คนครับ
เอาพอดี
มันจะก็แม่มันจะเอาเอา
มันบ่ถ่วมมันนี่
นี่อีกลูกนึงครับเอาให้
ครับขอบคุณครับ
ตากรมาเร็ว
จากโลจากโรงเรียนเลยครับ ฝรั่งรา
ๆราชวิทยาศาสตร์
ร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ หกสิบสอง พรรษา
ต้นไม้ใหญ่ๆมาลูก